มานี่ วิทยุธานินรุ่น PF 258นี่เป็นตัวเล็กนะพกพา
ลมพัดมาแต่ไกลฟังแล้วตรมจิตใจ
ได้สองระบบนะ เสียบปลั๊กก็ได้ใส่ถ่านก็ได้นะเดี๋ยวมาดูของในกัน
ฟังเหมือนใครคร่ำครวญ
นี่ตัวเล็กๆนะ
ฟัง
นี่
ดังเสียงเธอ
ให้สายมาด้วย
ชวนเป็นสำนวนเศร้าใจ
เนี่ยหอมบับเบิ้ลอย่างดีนะ นี่ดู
ฟัง
นี่
ดังเสียงเธอกูไปพาหัวใจเศร้าไม่ไหว
เล็กๆเลยเท่าฝ่ามือเนี่ย เดี๋ยวมาลองกันก่อนนะ
ลมเอ๋
นี่เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กดูนะ
ยลมพัดเลยเงียบหาย ขอ เพียงไม้ใจให้ลมพาขวัญใจคู่ชมมาพิรมแนบกาย ลม ไม่